เราทำลาย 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 คว่ำลงไปลูก คว่ำ คว่ำ ของ Memo ด้วยอ่ะนะคว่ำ Memo คว่ำผิดทาง โอ้มาทำลาย
พี่มิกกี้ไม่เชื่อ ว่าโมเมมล้าง
ครับ ใช่ใช
จานได้แล้ว
่
แล้วลุงเราก็บอกว่า ล้างจานเป็นเรื่องตัวเองอะเราล้างจานได้แล้วพี่มิกกี้ไม่เชื่อ
เปิดน้ำเบาๆครับลูก เยี่ยม วางดีๆลูกวางดีๆเดี๋ยวตกเยี่ยมเช็ดมือด้วยครับ